รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยน สิ้นสุดวันช้านานต้องมาถึง คิดถึงคืน วานก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอ จากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพ วัยเก๋าเล่าอาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวัยเก๋าเล่าอาชีพกับผมวีรชัยกาญจนธิดิวรนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพของผู้สูงวัยในด้านต่างๆเพื่อมานำเสนอถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เกิดเป็นแรงบันดาลใจเป็นอาชีพเสริมรวมถึงเป็นกิจกรรมยามว่างได้ด้วยนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร 500 กิโลเมตรกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตากครับพื้นที่นี้ถ้าพูดถึงจังหวัดตากครับหลายคนเคยมาท่องเที่ยวที่นี่ก็บอกว่ามีอุทยานแห่งชาติที่สวยงามให้ได้ท่องเที่ยวกันมีน้ำตกทีลอซูรวมไปถึงมีเขื่อนภูมิพลและก็ธรรมชาติอื่นๆอีกมากมายครับคุณผู้ชมครับที่หลายคนประทับใจเพราะว่าที่นี่ดินอุดมสมบูรณ์ภูเขาสวยท้องฟ้างามครับคุณผู้ชมและที่สำคัญมีฝนตกต้องตามฤดูกาลหรือว่าบางทีตกมากกว่าฤดูกาลอีกนะครับอากาศที่นี่ก็บริสุทธิ์ด้วยหลายคนก็มาปักหลักปักฐานกันที่นี่ทำมาหากินเพราะว่ามีเขตพื้นที่เศรษฐกิจที่น่าสนใจในจังหวัดตากด้วยเช่นเดียวกันครับที่สำคัญคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่บอกไปครับดินดีน้ำดีแดดดีทุกอย่างดีหมดพื้นที่นี้ปลูกอะไรก็ขึ้นได้ผลผลิตมากมายและผลผลิตหลายๆอย่างนั้นก็อร่อยด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้จะพามาพบกับวัยเก๋าหนึ่งท่านที่มีแรงบันดาลใจในการปลูกผลไม้หนึ่งชนิดไม่ใช่ผลไม้ของคนไทยแต่ปลูกขึ้นที่นี่ได้จำนวนมากมีเครือข่ายและอร่อยด้วยคุณผู้ชมหน้าตาของผลไม้จะเป็นอย่างไรอร่อยแค่ไหนและคือผลไม้อะไรยังไม่บอกตามไปดูในสวนกันดีกว่าว่าเขาปลูกอะไรกันครับด้านนู้นเลย
ก็อยากจะชวนออกมาดูหากเวลามีมากพอจากความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิตด้วยมุมมองจะนำพาเรื่องราวประสบการณ์อันหลากหลายเหมือนกัน วัยเก๋าเล่าอาชีพเวลาไม่เคยหยุดเดินเรื่องราวยังดำเนินคุณค่าประสบการณ์เปรียบหนังสือนอกตำรา
คุณผู้ชมครับเห็นบรรยากาศเขียวๆเต็มๆรอบๆตัวผมแบบนี้เดาออกแล้วหรือยังนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวนและสวนนี้ปลูกอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับอยากจะบอกว่าที่นี่ผลผลิตเยอะมากและเป็นผลผลิตที่ถูกใจคนไทยในยุคปัจจุบันด้วยอยากรู้ว่าปลูกอะไรตอนนี้เราอยู่ที่สวนวังพลากรอำเภอพบพระจังหวัดตากต้องมารู้จักกับเจ้าของสวนที่นี่นะครับพี่วรเชษฐ์วังพลากรครับสวัสดีพี่วรเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเราสวัสดีท่ามกลางความเย็นเพราะฝนกำลังตกด้วยนะครับเราพาความชุ่มฉ่ำมาหาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันครับส่วนนี้เขียวๆแบบนี้ปลูกอะไรครับพี่
อะโวคาโดครับ
อะโวคาโดคุณผู้ชมลองดูเกิดมาเคยแต่กินไม่เคยเข้ามาในสวนอะโวคาโดเลยนี่คือครั้งแรกตื่นเต้นมากนิดนึงก่อนจริงๆมันมีกี่สายพันธุ์ครับพี่
ครับ โอ้จริงๆอะโวคาโด ในโลกนี้
ครับ
มีหลายร้อยสายพันธุ์ครับ
หลายร้อยสายพันธุ์แต่ที่ปลูกที่นี่กี่สายพันธุ์ครับ
ครับ ที่ปลูกในเมืองไทยก็น่าจะ เกิน20กว่าสายพันธุ์นะครับตอนนี้
โอ้โห
ที่สวนนี้ก็อยู่ประมาณ7-8สายพันธุ์
7-8 สายพันธุ์เดี๋ยวคนนี้ค่อยมาไล่เรียง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าคนคนหนึ่งมาอยู่ในพื้นที่แบบนี้แล้วปลูกอะโวคาโดจริงๆพี่อยู่ในพื้นที่นี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับเป็นคนเชียงใหม่
อ๋อเป็นคนเชียงใหม่ทำงานอะไรมาก่อนครับพี่
ครับ ก็ทำทัวร์ทำธุรกิจทัวร์ที่เชียงใหม่
ครับ
ทำร้านอาหาร
ครับ
แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วชอบอากาศ
อ่าฮะ
ชอบการเกษตรที่นี่
อืม
เราได้เจอเพื่อนด้วยเพื่อนเขาทำมันฝรั่งเขาก็ชวนเรามาเป็นโบรกเกอร์
อ่าฮะ ครับ
มันฝรั่งก็เลย
นายหน้าช่วยเขาขาย
ช่วยส่งเสริมปลูกแล้วก็ขาย
อ่า อ่า ครับผม
เข้าโรงงานแบบนี้ครับก็เลย
ครับ
มาอยู่เลยครับมาอยู่
ก็เลยมาอยู่เลย
ก็เลย ช่วงระหว่างที่อยู่เนี่ยก็ได้เห็นอะโวคาโด
ครับ
ที่เขาปลูกไว้ตามบ้านบ้านละต้นสองต้นแต่เป็นพันธุ์พื้นเมือง
อืมอืม อืมอืม ครับ
ทานแล้วไม่อร่อย
อืม
ก็ยังไม่มีความอยากที่อยากจะปลูกนะครับตอนนั้น
อืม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 
แต่พอกลับไปเชียงใหม่ไปเดินอยู่ในห้าง
ครับ
ไปเห็น ลูกละ98 บาทในท็อปนะครับโอ้โห
ใช่บางทีเป็นร้อยก็มีนะฮะ
ก็เลยไปดู
ครับ
ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้ครับ
อ๋อนี่เลยนี่เลยแบบนี้แบบนี้คุณผู้ชมตามมานิดหนึ่งแบบนี้เลย
แบบนี้ครับ เนี่ยแบบเนี้ย
ผิวเขาก็จะตะปุ่มตะป่ำหน่อย
เอ๊ะ ผิวขรุขระมันไม่เหมือนกับที่ผมเคยเห็นที่นี่
อ่า เหรอฮะ
ลูกที่นี่มันลูกใหญ่มาก
อ่า
เวลากินแล้วมันแฉะน้ำ
อืม
ซื้อห้างไปกิน
ครับ
มันคนละเนื้อกัน
อ๋อคนละเนื้อกัน
มันคนละเนื้อก็เลยเริ่มสนใจครับ
ครับผม
นั่นคือจุดประเด็นครั้งแรกที่เรา อยากจะปลูกเพราะว่าสนใจเพราะว่าเอ้ยราคามันไม่แพง
สนใจ อ่า ครับ
ที่พ่อพระที่เราเคยไปอยู่ทำไมมันเลี้ยงหมู
อืมอืมอืม
เอาไว้เลี้ยงหมูเอาไว้กินแบบ
ดูสเปซสปะอ่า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 
ไม่ มีราคาครับ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะปลูกต้องหามาปลูกให้ได้
ครับ ครับพี่ถามนิดนึงพอคิดว่าจะปลูกดูมีความน่าสนใจอากาศก็ดีแล้วดูว่าตลาดมันก็มีทางจะเป็นไปได้อยู่
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วพี่ไม่มีความรู้เรื่องเกษตรกรมาก่อนพี่เริ่มต้นกับมันยังไงอะ
คือใจในรัก
ใจอะไปละ
ใจรักจริงๆผมจบธุรกิจอังกฤษมา
ครับผมงั้นก็ทำทัวร์ถูกละ
<laughs> ทำทัวร์ถูกอันนั้นก็คือสายเรียนทำทัวร์มาเลย
<laughs> ครับผม
แต่พอมาอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่แต่ว่าด้วยความที่รักในด้านเกษตร
อืม
พอมาอยู่กับชาวบ้านที่ส่งเสริมมันฝรั่งอยู่
ครับผม
จะเห็นปัญหาของชาวบ้านเห็นอะไรเยอะแยะเป็นพืชที่ชาวบ้านทำอยู่ส่วนใหญ่เป็นพืชล้มลุก
อืมอืมอืม ครับ
เอ๊ะทำไมเขาไม่ทำ ไม้ผล ที่เขามีพื้นที่อยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วทำไม ราคามันต้องอิงกับพ่อค้าแม่ค้า
อ๋อ
หลายๆอย่างที่ทำให้เราคิดอะครับ
อ่าฮะ
คิดก็เลยเราตกผลึกมาหลายตัวละ
อืมอืมอืม
ส้มก็ทำมาแล้ว
อืมอืม
มะม่วงทำมาชมพู่ทำมา
อืมอืมในช่วงนั้นที่
ในแปลงเนี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
ช่วงที่ยังไม่ได้ปลูกอะโวคาโดนะฮะ
ก็ลองอย่างอื่นมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่
โอเค
แต่สุดท้ายเรามองว่าอะโวคาโดเนี่ย หนึ่ง ราคาค่อนข้างจะสูง
ครับ
สอง ในเรื่องของตัวอะโวคาโดเองอ่ะมีเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ
อือฮึ ครับ
ทุกคน
มันให้ประโยชน์ยังไงบ้าง
โอ้ประโยชน์เขาเยอะนะครับค่อนข้างจะเยอะมากเช่นกรดจริงๆแล้วอะโวคาโดเนี่ยเรามองว่าเป็นเนย
อือฮึ ครับ ใช่เนื้อมันจะแหยะๆหน่อยใช่ไหมฮะคนอาจจะไม่คุ้นอืม
ใช่มันจะเป็นเหมือนเนยครับ เมื่อก่อนเนี่ย เมืองไทยเราจะเรียกว่าลูกเนยเราจะไม่รู้จักคำว่าอะโวคาโด
อื มอ่า
แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยต่างชาติเองที่นำเข้ามาแล้วจะเขียนอะโวคาโดทับศัพท์ไป
ครับผม
ก็เลยเริ่มเปลี่ยนจากลูกเนยมาเป็นอะโวคาโด
อ่า
เนี่ยก็คือ
ถ้ากินแล้วมันจะเป็นยังไง
กินแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันจะอ้วนแน่เลยเพราะมันเป็นเนยเหมือนเนยเหมือน
เออเออมันดูเหมือนเนยใช่ไหมอ่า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 
เนื้อเหมือนทุเรียนแต่ไม่หวานอ่ะเหมือนกินเนยอ่ะ
อ่า แต่จริงๆมันตรงข้ามกันเลย
ใช่พอเราดูข้อมูลจริงๆแล้วเขาเป็นกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว
อ่า ไม่อิ่มตัวอืม
เพราะฉะนั้นก็เลยว่าแล้วเราผมเคยเอาไปตรวจนะครับ
ครับ
เคยส่งเนื้อไปตรวจที่แลบกลางที่เชียงใหม่
อืม
ก็จะมี ชั้นกรดไขมันนะครับจะมี วิตามิน มีสารเขาเรียกอะไรวิตามินหรือว่าสารโอเมก้า
อ่า
369สูงมาก
369สูงมากซึ่งปกติจะกิน369ได้แบบนี้ต้องไปกินพวกปลาทะเล
สูง ครับ
นะครับหรือว่าน้ำมันสกัดจากปลาต่างๆเนี่ยแต่ปรากฏว่าที่โอเมก้า369ดันมาเยอะอยู่ในอะโวคาโดด้วยอ่า
ใช่ใช่ แล้วชั้นผิวระหว่างผิวกับเนื้อตรงเขียวๆน่ะ
ครับผม
จะมีวิตามินอีสูงอีก
โอ้โหดูแลผิวอย่างดีเลยทีนี้
โอ้แล้วมีสารแล้ว ลงมาอีกหน่อยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงอีกโอ้โห
โอ้ดีเลยเอากินแล้วยิ่งหน้าใสเข้าไปใหญ่อ่า
ใช่ แล้วยิ่งไปอ่านเจอว่าคนท้อง
อ่าฮะ
ผู้หญิงที่ท้องสตรีที่ท้องเนี่ย
ครับ
ทานอะโวคาโดแล้วทำให้เด็ก
แข็งแรง
แข็งแรงแล้วสมองพัฒนาในด้านสมองให้มีความฉลาด IQ จะสูงขึ้น
อ่าฮะ อ๋อใช่ใช่เพราะว่าโอเมก้าเนี่ยมันเน้นเรื่องของสมองด้วยนะฮะอืม
นะครับก็เลยมองรวมๆแล้วโอ้ยประโยชน์มหาศาล
ดีเลย
ดีก็เลยว่า
แล้วพี่เป็นหนึ่งในบุคคลที่ควรจะต้องรับประทานอะโวคาโดด้วยไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เอาด้วยเหรอครับพี่
ด้วย <laughs> เพราะว่าหลังจากที่เข้าหลักสี่มาแล้วเนี่ยไขมันเริ่มมาแล้วครับ
<laughs> เออ
เขาว่ามันจะมาทีละตัวผมก็เลยว่าเอ้ยอะโวคาโดมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้
ครับผม นี่ไงปลูกแล้วแล้วพอมันได้ผลผลิตแล้วมี
ก็เลย ทานเองเลยครับตอนนี้ <laughs> ทานเองได้ด้วยสุขภาพได้ด้วยแล้วสารเคมีก็ใช้น้อยมาก
ทานเองเลยใช่ไหมฮะ เออมันดีอย่างนี้เอง ครับผม
ถ้าเทียบกับ
อืม
ไม้ผลตัวอื่นแล้วอะโวคาโดเนี่ยใช้น้อยที่สุด
อ่า
ปลูกก็ง่าย
นะครับนั่นก็คือแรงบันดาลใจจุดเริ่มต้นก็เลยเรียกว่าตอนนี้พี่เป็นเกษตรกรเต็มตัวพูดถูกไหม
ครับ ถูกครับถูกครับ
พูดถูกเลย
ครับ
นะครับคือมันเตรียมความพร้อมมาทุกอย่างแหละเพื่อให้วันนี้สามารถดำเนินกิจกรรมเรื่องของเกษตรกรรมเนี่ยได้อย่างเต็มตัวแบบนี้เลยอ่ะมาเข้าสักทีว่าจริงๆมันมีหลายร้อยสายพันธุ์ในโลก
ใช่ครับ
ที่สวนนี้ปลูกทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะ
ตอนนี้ก็ปลูกจริงๆแล้วก็มีอยู่ประมาณ7-8สายพันธุ์
7-8สายพันธุ์
แต่ว่าสายพันธุ์ที่เราส่งเสริมด้วยนะครับตอนนี้เราทำเป็น
ครับ
contract ด้วย
อือฮึ
เราส่งเสริมอยู่ประมาณ3สายพันธุ์
นี่เหรอครับ
ก็จะมี Hass
ฮาส
Hass นี่เราจะให้ส่งเสริมอยู่ประมาณ 80% ตอนนี้นะครับ
โอ้โหแสดงว่าในนี้จะเป็น Hass เป็นหลัก
ใช่ครับโดยเฉพาะแปลงนี้ก็จะเป็น
โอเค
Hass อยู่ประมาณ 85%
โอ้โห
ก็เนี่ยนะครับแฮทก็ลักษณะ
อ๋อคืออย่างนี้เลย
ครับ
อ่า
ลักษณะลูกเขาก็รูปทรงจะประมาณนี้นะครับ
มันจะใหญ่สักประมาณกำปั้นใช่ไหม
ใช่ครับก็จะอยู่ประมาณ4ลูก3-4ลูก 5 ลูกไม่เกินเนี่ยครับโลหนึ่ง
อ่า 3-4 ลูก โลหนึ่ง
ครับ
อ๋ออย่างเงี้ยถ้าเป็นแฮชนี่โลเท่าไหร่
ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นประมาณไซส์เกรด A
ครับ
ออกจากสวนนี้ก็อยู่ประมาณ150 บาท
ก
ก็ประมาณ 4-5 ลูก็
กลางๆ
ครับ
ถ้าหน้าสวนนะ
ครับหน้าสวนนะครับ
ไม่ได้แพงจนเกินไป
ก็คิดว่าน่าจะรับกันได้
<laughs> แต่ถ้าซื้อผ่านช่องทางอื่นก็อาจจะมีปลีกกันออกไปอีก
ใช่ครับใช่
นะฮะอันนั้นก็เป็นราคาที่จริงๆผมเคยซื้อลูก100 กว่าบาทก็เคยลูกละนะแต่นี่คือกิโลละ100
ใช่ใช่
กว่า
ใช่
มันก็ไม่ได้แพงมาก
ผมก็ซื้อทานนะครับเมื่อก่อนที่จะปลูกเนี่ยซื้อทาน
<laughs> จุดเริ่มต้นก็เริ่มต้นกันแบบนั้นทุกคนแหละ
ใช่
นะฮะอย่างแฮสนี่ข้อดีของเขาเป็นยังไงเขา อร่อยยังไงรสชาติอะไรเป็นยังไงฮะ
แฮทอ่ะตอนนี้นะครับข้อดีเขามีหลายหลายอย่างมากสำหรับเกษตรกรที่จะปลูกแฮทเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ผมแนะนำเลยว่าน่าจะปลูกแฮทไว้เป็นอันดับแรกๆเพราะว่าหนึ่งการยืนระยะของเขากับผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ทำไมอ่ะ ครับ
เขาทนได้
อืมแข็งแรงทนทาน
ยิ่ งยืนระยะได้ในระดับหนึ่งเขาการสะสมกรดไขมันเนี่ย
อ่าฮะ
ค่อนข้างจะสมบูรณ์
อ๋อ
และจะมีประโยชน์มาก แต่อย่างพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย3-4 เดือนเป็นพันธุ์เบา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบเยอะก็ไม่ค่อยอร่อยด้วยแล้วก็กรดไขมันที่
อืมอ่าอ่าอ่า ราคาก็จะต่างกันด้วย
ราคาก็จะต่าง
อ่า
ประโยชน์ก็จะต่างวิตามินที่สะสมให้ก็จะต่างด้วย
อืม
เวลาการไปแปรรูป
อืม
แฮทก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเลยที่จะแปรรูปได้เพราะว่า
อืม
ด้วยเนื้อของเขาความเนียนความละเอียด
อืมอืมอืม
แล้วก็ความหอมที่เขามีเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองครับ
ครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนที่เทียบกับแฮทได้
เหรอฮะ
ครับนี่เป็นของ
จริงๆมันเป็นพันธุ์มาตรฐานของโลกเลยหรือเปล่า
ระดับโลกนะครับเป็นโลก ใช่ครับตอนนี้นะครับ
อ่าแต่โชคดีที่ว่าปลูกที่พบพระได้
ได้ในเมืองไทยก็มีหลายจุดที่ปลูกได้ด้วยแต่พ่อพระจะอร่อยที่สุดตอนนี้
ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ อืมเพราะอะไรฮะส่วนทำไมอะไรอะไรก็ปลูกที่พบพระปลูกที่จังหวัดตากแล้วมันขึ้นดีอร่อยดีผลผลิตดีมันเป็นเพราะอะไรฮะ
เป็นเพราะสภาพภูมิศาสตร์นะครับ
ครับ
สภาพภูมิศาสตร์ที่เอื้อต่อไม้ผลหลายๆอย่างเช่นดินนะครับ
อืมอืม อืม
ดินที่นี่ก็ค่อนข้างจะเป็นดินร่วนซุย
ครับ
ไม่ค่อยอมน้ำโรคก็จะเกิดขึ้นยากไม่เป็นดินเหนียวที่อมน้ำถ้าอมน้ำไปเยอะก็โรคก็เกิดขึ้นเยอะ
อืม ครับ อ่า
ง่ายแต่ว่าตรงที่พ่อพาเนี่ยเกิดขึ้นยาก
อ่า อ่า
สองอากาศความสูงระดับน้ำทะเล
อืม อืม
ที่เราปลูกกันอยู่เนี้ยจะไต่ตั้งแต่ประมาณ600เมตร
ครับ
ระดับน้ำทะเลนะครับ600เมตรจนถึงประมาณสักพันต้นๆใช่เป็นช่วงที่ดีของอะโวคาโดเลยครับ
ครับ อืมซึ่งเป็นช่วงที่ดี อ่า อ่านั่นก็แปลว่าอันเนี้ยเป็นสายพันธุ์หลักแล้วก็เป็นตัวมาตรฐานที่ทั่วโลกแล้วรวมถึงโชคดีที่ปลูกที่พบพระแล้วขึ้นด้วยใช่ไหมครับเขามักจะออกผลตอนไหนอะครับ
ใช่
มันมีฤดูกาลของเขาไหม
อ่า ใช่ครับเขาจะดอกจะทยอยดอกตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
อืม ออกช่วงหน้าหนาว
พฤศจิ ครับช่วงหน้าหนาวพฤศจิกาธันวามกรา
ครับ
มันจะอยู่3 เดือนเนี่ยนะครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ตีไปเลย10 เดือน ถึงจะเก็บเกี่ยวได้
10 เดือน อีก10 เดือนถึงจะเก็บเกี่ยว
อีกสิใช่ก็จะประมาณ
โอ้ สิ้นปีแล้วไปเก็บอีกทีกลางปี
นะครับประมาณกรกฎาสิงหากันยายาวถ้าออกช่วงเดือนพฤศจิกา
quarter ที่ 3 อ่า
ติดผล
อ่า
มันก็จะมาเก็บได้ช่วงประมาณเดือนกรกฎา
อ๋อ
สิงหาได้แถวเนี้ยครับ
แล้วปีหนึ่งได้ครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับแต่ว่าต้นหนึ่งมันจะอาจจะประมาณ2รุ่นหรือ3รุ่น
ครับผมมันอาจจะทยอยทยอยในต้นของเขาเอง
ถ้า ใช่ใช่
อ่า
ถ้าสมบูรณ์ ถ้าดูแลจากการที่ดีๆบังคับให้เขาออกในไม่เกิน2รุ่นก็จะดีกว่าการจัดการจะง่ายขึ้น
อ๋อฮะ
ครับ
เหมือนเราเข้าใจวงจรเขา
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่เร่งเขาจนเกินไปใช่ไหมครับเคยเยอะสุดเนี่ยต่อต้นนี้มันน้ำหนักมันเท่าไหร่ครับกี่ลูกอะไรยังไง
ถูกครับ อย่างต้นนี้นะครับ
ครับ
ต้นนี้ก็6 ปีแล้ว
ครับ
ต้นนี้6 ปีก็อยู่ที่ประมาณ170โลเคยทำ
โอ้ต่อ
ต่อต้น
ต่อต้นโอ้
แต่ว่าจริงๆจริงๆก็คือถ้าให้เฉลี่ยก็อยู่ปีที่6ปีที่5ปีที่6ขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ประมาณ80ถึง130กิโลต่อต้น
ครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ก็ถือว่าโอเคครับต้นละหมื่นกว่าบาท
อ่า <laughs> เออลงทุนดูเหมือนจะเยอะแต่พอนับผลผลิตที่ออกมาต่อปีแล้วมันไปได้เรื่อยๆมันคือระยะยาวจริงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วหนึ่งต้นเนี่ยเขาจะยืนระยะให้เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นานไหมครับ
ตัวนี้คือต้นเท่าที่มีข้อมูลนะครับ
ครับ
ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่งตายตอนอายุ78
ฮะนี่เพิ่ง6 ขวบ
อันนี้6 ขวบอยู่
ยังเหลืออีก70
อาจจะตายในปี7 ขวบก็ได้ถ้าเราดูแลมันไม่ดีเกิดมีโรคขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ
อ่า แต่เราเชื่อว่าที่นี่อากาศดีแล้วก็พี่วรเชษฐ์ดูแลเป็นอย่างดี76
ใช่
77 78เขาน่าจะอยู่อีก70ปีได้
ก็เอาสัก30 ปีเลยไหม <laughs> เพราะว่าตอนนี้อะโวคาโดพันธุ์พื้นเมืองที่พ่อพาเนี่ยอายุเกิน30
<laughs> ครับ
ปีเนี่ยเยอะมาก
อืม
เป็นพันธุ์พื้นเมืองธรรมดาก็เกิน30 ปีเยอะมากครับเยอะเยอะจริง
นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าต้นไม้กับคนใครจะอยู่ไกลกว่ากัน
ครับ
<laughs> แต่ว่าทั้งหมดมันก็คือผลผลิตที่ออกมาดูแลรักษายากไหมครับสำหรับต้นของเขาเนี่ยฮะ
ครับ ง่ายครับถ้าเทียบกับผลไม้ตัวอื่นแล้วค่อนข้างจะดูแลง่ายแต่เขาก็มีโรคมีอะไรของเขานะครับ
ครับ เออระวังเรื่องอะไรเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสวนเปิด
ครับตอนนี้ก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุดคือระบบรากเน่าโคนเน่าที่มากับอากาศแล้วก็มากับดิน
อื ม ครับ
มากับปุ๋ยที่เราปุ๋ยคอกที่เราไปใส่นะครับ
ครับผม
ก็จะเป็นเรื่องของไฟทอปธอร่าเชื้อราตัวหนึ่งที่มาทำให้ระบบรากเน่าโคนเน่า
อ๋อฮะ แล้วพี่แก้ยังไงป้องกันยังไงครับ
ตัวนี้ก็คือส่วนใหญ่ผมแนะนำในเรื่องของใช้ชีวภัณฑ์นะครับ
ครับ
ก็เป็นพวกเชื้อจุลินทรีย์
อืม
อย่างเช่น ไตรโคเดอร์มาเชื้อไตรโคเดอร์มาเราก็ขอจาก
อืม
เกษตร
อืม
อำเภอได้
ครับ
ขอจากกรมพัฒนาที่ดินได้
ครับ
หรือว่าเราสั่งซื้อก็ได้เพื่อจะมา
อืม
เป็นราเขียวเอาไว้ฆ่ากับราเชื้อราที่ทำลายต้นไม้
อืม เอาชีวะไปฆ่าชีวะอีกทีหนึ่งเพราะงั้นมันก็เป็นชีวะทั้งหมดไม่มีเคมีแต่ว่าความรู้พวกนี้ผมว่าพี่ก็ต้องไปศึกษามาด้วย
ใช่ใช่ ครับ แต่ ใช่ครับ
ถูกไหม
ความรู้เมืองไทยเราก็ค่อนข้างจะหายากแต่ว่าเราพอดีโชคดีที่เรานำพันธุ์เข้ามาจากต่างประเทศ
เออ ครับ
แล้วเราจะได้ทำ contact กับเขาไว้อยู่
ครับ
เราก็เลยโทรไปปรึกษาเขาตลอด เขาก็จะแนะนำเทคนิคต่างๆมาให้เรา
อืม ครับ
แต่เขาก็จะเน้น ทางเคมีแต่ปลอดภัยนะครับแบบปลอดภัย
เน้นปลอดภัยไว้ก่อน
แต่ว่าเรายังไม่ถึงขั้นนั้น
ครับ
เราคิดว่าโลกเรายังน้อย
อืม
เราก็เลยยังทำแบบ อินทรีย์
ครับ
ตอนนี้ก็คือถามว่าใช้ไหมเคมีใช้ครับ
ครับผม
แต่ว่าใช้น้อยปริมาณที่น้อยอย่างเช่นฝนตกตอนนี้นะครับ
นี่ตัวตกอยู่เปียกเปียกอยู่เนี่ยเปียกอยู่เนี่ย
<laughs> ฝนตก เปียก <laughs> เนี่ยก็คือเราจะใช้กลุ่มเชื้อรา
อ่าฮะ
พ่นบ้าง
อ่าฮะ
ไม่ใช่ไม่พ่นเลยนะพ่นเพื่อไม่ให้ถูกทำลาย
ครับครับ อืมอืม
เกี่ยวกับพวกโรคแอนแทรคโนสเหมือนที่มะม่วงเน่าอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็เชื้อค่อนข้างจะตัวเดียวกัน
แต่ว่าทราบมาว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แรกๆของทั้งหมดเลยที่ปลูกอะโวคาโด
คือบอกได้เลยว่าเป็นส่วนแรกในโพพะเลยที่เป็นพันธุ์นำเข้ามา
อ่า
เป็นพันธุ์แฮสเป็นต้นกำเนิดที่ เป็นพันธุ์อะไรดีเป็นส่วนแรก
อ่า
แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านเริ่มกระจายตอนนี้ในโพพะเองก็
อ่า
2,000 กว่าไร่แล้วครับ
ห
ที่กระจายูไป 2,000 กว่าไร่
กี่ครัวเรือนเคยนับไหมฮะ
โอ้เยอะครับอยู่ในคอนแทคของผมเองก็ประมาณ1,000 กว่าไร่
พันกว่าไร่
พันกว่าไร่เสร็จ
ความยากคือพอเป็นคนแรกที่บุกเบิกเนี่ยมีปัญหาเจอก่อนคนแรกมันปรึกษาใครไม่ได้พี่ทำไง
ก็ต่างประเทศอย่างเดียวครับ <laughs> ก็ที่นิวซีแลนด์ครับมีพอดีที่เรายอดมาเป็นเอกชนนะครับ
<laughs> พี่โทรไปที่ไหนติดต่อที่ไหน เออ เขามีศูนย์เหรอ อืมอืม เป็นเอกชน
แล้วเขาก็จะให้ข้อมูลเรามาแล้วเราก็ต้องมาดูเมืองไทยเราด้วยว่าข้อมูลตรงนั้นมันใช้ได้ไหม
อืม ครับ อืม
อย่าง
เพราะอากาศไม่เหมือนกันดินไม่เหมือนกันอืมอืมอืม
ใช่ใช่ เขาก็จะพูดกว้างๆแล้วประกอบกับที่เรา เรียนรู้จากทุเรียน
ครับ
ในเมืองไทยเราข้อมูลทุเรียนมาใช้เพราะว่าทุเรียนเนี่ยค่อนข้างจะเซนซิทีฟในเรื่องของโรค
อ่าอ่า
พวกโรคต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะ เพราะว่ารากเน่าโคนเน่ามันจะเป็นน่าจะเป็นเชื้อตัวเดียวกัน
เป็นโรคพื้นฐานอืม
โรคพื้นฐานเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามเรียนรู้กับมัน
ก็คือประยุกต์มา
ประยุกต์มาใช้
จนกระทั่ง
แต่ว่าไม่ได้ใช้หนักถึงขนาดทุเรียนนะครับ
ครับ ครับอืม
ทุเรียนนี้ค่อนข้างจะ
ก็คือไม่มีใครให้คำปรึกษาก็ปรึกษาต้นทางนะครับคอลไปหาปรึกษาโทรตลอดจนกระทั่งได้ความรู้แล้วลงตัวปรับประยุกต์ใช้จนกระทั่งทำให้อะโวคาโดโดยเฉพาะของแฮชของเราเนี่ย
ดูแลยาก ใช่ ครับ
ก็สามารถปลูกต้นขึ้นมาที่นี่ได้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ในสวนไม่ได้มีแฮชอย่างที่บอกอย่างเดียว
ใช่ครับ
มีสายพันธุ์อื่นด้วย
ใช่ครับ
มีอะไรต่อครับผมเห็นข้างนี้
ก็เนี่ยครับบัคคาเนียก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับลองไปดูสายพันธุ์บัคคาเนียได้นะครับ
อ่า พี่ดูยังไงอ่ะผมดูแล้วมันก็ยังเหมือนกันอยู่จากใบจากต้นจากความเขาเรียกอะไรโน้มลงมามันดูคล้ายกันหมดเลยพี่ดูยังไงมันต่างกันยังไงฮะ
มันจะแตกต่างกันเกือบทั้งหมดอะครับ
ครับ
แรกๆเลยก็ถ้าเราดูเผินๆก็ดูใบก่อนก็ได้ครับเนี่ยครับ
มาดูยังไงฮะ
เนี่ยครับใบเขาจะกว้างๆเห็นไหมฮะ
อ่า
เนี่ยใบจะกว้างแล้ว
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณผู้ชมลองดูอันนี้ใบจะกว้างๆหน่อยอ่ะ
เนี่ยแหละ ใบกว้างใบใหญ่เงี้ยครับดูนะ
อ่า อ่า
เนี่ยใบกว้างใบใหญ่
เออ
ถ้าเป็นแฮชนะครับ
แฮมันจะ
แฮชมันจะใบเรียวยาว
เรียวๆเออใช่ใช่
เนี่ยแฮชมันก็จะใบเรียวยาว
พี่ผมขออนุญาตเด็ดมาใบหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
เด็ดมาใบหนึ่งอ่ะ พี่เด็ดแฮชมา
เนี่ย
เออต่างกันเลยคุณผู้ชมอ่ะ ดูตามผมนะฮะ ไอเรียวๆยาวๆนี่คือแฮชนะครับส่วนหนึ่งกว้างๆดูกลมๆเนี่ยบานๆเนี่ยขวามือคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้คือมัคคาเนียนะฮะ
ครับ ตัวผลผลิตเองก็ต่างกันนะครับ
ว่าต่างกันยังไงพี่ดูยังไงบอกผมหน่อย
เดี๋ยวดูเป็นกลุ่มๆก็ได้
มันดูยังไงครับพี่
ตัวบัคคาเนียเนี่ยผิวก็จะขรุขระแต่ว่าไม่ได้เป็นขรุขระเป็นเหมือนแฮชจะขึ้นออกมาเป็นตุ่มๆแล้วก็รูปทรงจะเป็นรูปแพรใช่ไหมฮะแต่นี่จะค่อนข้างจะเป็นเหมือนไข่
อ่า แล้วตรง อ๋อเออมันจะเนียนกว่าเนอะ
มันจะเนียนกว่าครับ
มีความขรุขระแต่เนียนกว่า
ใช่
อ่า
แล้วน้ำหนักผล
ครับ
ตรงนี้จะเป็น3ลูกก็โลเศษ
อือฮึ
ลูกหนึ่งประมาณ3ตั้งแต่400กรัม
ครับ
350ถึง400กรัม
ครับ
แต่ตัวแฮร์สูงสุดเลยก็ถ้าใหญ่เบ้อเลยก็ประมาณสัก300กรัม
อื
แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสัก 200ถึง 250จะเล็กกว่า
ม ครับผม อือฮึ ส่วนเนื้อสัมผัสเวลากินมันอะไรยังไงอ่ะ
เนื้อสัมผัสก็จะต่างกันเยอะมากครับ
อือฮึ
เพราะตัวบัคคาเนียเองเนี่ยถ้าแก่ จัดก็
อืมอือฮึ
ความเหนียวมันก็จะขึ้นมาระดับประมาณ
อือฮึ
70% ของแฮท
ก็ยังไม่เท่าแฮช
ยังไม่เท่าแฮทครับยังไม่เท่าแฮท
แฮชดีกว่า
แต่เขาดีอย่างหนึ่งคือความแก่ ที่ประมาณสัก 70% ก็ทานได้
ครับ อืมไม่ต้องรอให้สุกร้อย
ไม่ต้องรอให้แก่มากก็ทานก็บ่มก็สุก
อ๋อบ่มก็สุก
บ่มก็สุกก็ทานได้ถ้า
อืม ครับ
มีบางพันธุ์ที่บ่มแล้วไม่สุก 70% ไม่สุกต้องไปเป็น100
<laughs> เป็นงั้นไปใช่ไหมฮะ
มันยากกว่าแต่นี่ก็ง่ายแล้วหนึ่ง
อืม
ผลผลิตเขาจะสูงมากปีเดียวกันเท่ากันเนี่ย
อ่า
เขาจะขึ้นเป็น300โล ในขณะแฮนี่สูงสุดก็ประมาณ 170 170 170นี่เขาแบบเต็มที่ละแต่ตรงนี้ 300กว่า
โห เมื่อกี้ร้อย ร้อยกว่า170 180 อ๋อ โหเกือบเท่าเท่าตัวเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ดูแลง่าย
ง่ายกว่ายังไงครับ
ดูแลง่ายหมายความว่าเขาติดลูกง่าย
อืม
ติดลูกง่ายแล้วก็เรื่องโรคเรื่องอะไรก็ค่อนข้างจะน้อยค่อนข้างจะแข็งแรงเปลือกหนาครับเปลือกหนา
อืม ครับผม นะฮะอ๋อเปลือกหนาโอเค
เปลือกหนาเปลือกหนา ผิว
แล้ววิธีการดูแลเหมือนกับแฮชไหมครับ
เหมือนกันครับตอนนี้ก็ดูแลง่ายๆเหมือนกันพอๆกัน
อือฮึ ครับ
ไม่ได้ดูแตกต่างกัน
อืมกันโรคกันรากเน่าเหมือนกันกันเชื้อราเหมือนกันคือใช้วิธีเดียวกันได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่าแล้วรอบในการออกผลผลิตของเขาเนี่ยอย่างแฮชนี่ประมาณ
นั้น10 เดือน
ดอก ดอกมาประมาณช่วงหน้าหนาวพฤศจิธันวา
ใช่
อ่า
พันธุ์นี้ก็เหมือนกันครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าอากาศมันไม่สวิงออกไปเนี่ย
ครับ
คือมันก็จะดอกพร้อมๆกันแต่การเก็บเกี่ยวเขาจะ
อืม
early มาก่อน
อ๋อไม่ต้องรอ10เดือน
เขา ไม่ต้องรอ10 เดือนนี่ก็ 8เดือน
เร็วกว่า 8เดือน
8เดือนแฮดนี่10ถึง10ปีหนึ่งเลย
อ่า
อันนี้ก็ประมาณ8ถึง10เดือน
อืม ครับ อืมก็แสดงว่าถ้าปลูกพร้อมกัน
ประมาณนี้ ครับ
แมคคาเนียนี่ออกก่อน
ครับ
นะครับถ้าอากาศไม่สวิงนะเสร็จแล้วก็จะตามมาด้วยแฮช
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับแล้ววิธีการดูแลก็คล้ายๆกันราคาก็ต่างกันเล็กน้อย
ราคาก็ เป็นครึ่ง
อันนี้ถูกกว่าเหรอ
<laughs> ถูกกว่าครับ ราคานี้ถูกกว่า
อ๋อ อืม
ก็ตอนนี้หน้าสวนก็อยู่ประมาณสัก60-70 บาทแต่อย่าลืมนะว่าเขาได้น้ำหนักเยอะต่อต้นอ่ะ
เออใช่
เขาได้ถึง300โล
เออคือ
อันนั้นก็ประมาณสัก
อันนู้นเน้นเน้น
เน้น <laughs> แต่ว่า100 โล
มาออกมาแล้วได้ต่อกิโลเน้นเน้นชัดๆอันนี้เน้นกิโลเยอะๆแต่ว่าอาจจะขายได้ถูกกว่าก็ซื้อหา
แล้วตลาดล่างๆจะง่ายกว่า
ก็ซื้อหาได้ง่ายกว่า เออใช่ใช่
ครับเพราะว่าจับต้องได้
ครับอืม
50-60 บาท80 บาทอย่างเงี้ยจับต้องง่ายกว่า
อ่าหรือใครที่อยากเปิดใจลองรับประทานดูก็จะซื้ออย่างนี้ไปลองดูก่อนก็ได้
ครับ ใช่ใช่
นะฮะเพราะงั้นก็กลายเป็นว่ามันพี่ปลูกพร้อมกันได้ทั้งหมดแต่ว่าระยะการให้ผลผลิตและเก็บเกี่ยวมันก็จะไล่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 กันไป แต่ดูแล้วมันก็ยังไม่ครบทั้งปีถ้าเกิดปลูกแค่2สายพันธุ์พี่มีสายพันธุ์อื่นในพื้นที่อีก
ครับ ครับ ก็มีพิงเคอร์ตันอีกนะครับที่เราปลูกไว้แล้วยังมีพันธุ์พบพระ
ครับ อือฮึ
พันธุ์ที่ของที่นี่
ที่เป็นพื้นเมืองที่นี่
พื้นเมืองของที่นี่เลย
ครับ
ก็จะมีพบพระ08พบพระ14
ครับ
ที่ออกก่อนออกช่วงเดือนเมษา
อือฮึ ครับ
ออก2ชุดเมษาถึงเดือนสิงหา
อืม
ก็พวกนั้นก็จะออกมาก่อน
ครับราคาก็จะเบาๆลงไปอีก
ราคาก็จะใกล้เคียงกับตัวบัคคาเนีย
อา ครับผม
เพราะตัวนั้นความเหนียวความอร่อย
ครับ
ไกลพันธุ์มาแต่ว่าไกลพันธุ์มาในด้านดีเยอะกว่า
อืมนะฮะก็
การนั้นก็กำลังสนับสนุนกันอยู่ว่าตัวนั้นน่าจะผลักดันเป็นของไทยเรา
ครับ <laughs> แต่ว่าการที่ปลูกหลายๆสายพันธุ์ซึ่งมันมีระยะการให้ผลที่
ครับ
ไล่ร่นกันออกไป
ครับ
มันทำให้ดูแล้วภาพรวมของการปลูกอะโวคาโดที่นี่มันมีผลผลิตทั้งปีใช่ไหมครับ
ครับ ก็จะทำให้มีผลผลิตได้ทานกันทั้งปี
ครับ
เป็นประมาณนั้นนะครับ
อืมแต่ต้องอาศัยเครือข่ายด้วย
ใช่ใช่เพราะว่า
ครับ พี่สร้างเครือข่ายจากอะไรยังไง
คือตอนนี้ที่เราสร้างเครือข่ายไว้ที่ความสูงระดับน้ำทะเลต่างกัน
อือฮึ ครับอ๋อต้องต่างกันอีกอืม
เพราะว่า เราไป contact กับห้างแล้วเนี่ยเขาอยากได้ทั้งปี
ครับ อืม
ตลาดเขาอยากได้ทั้งปีแต่ว่าตัวอะโวคาโดเองอ่ะถ้าเราปลูกพื้นที่เดียวกันเนี่ยมันก็ได้แค่ครั้งเดียว
ครับ เออ
รุ่นไม่เกิน3เดือนจบ
อะฮะ
แต่ความต้องการในตลาดมันต้องการทั้งปี
12เดือนเนี่ยเราส่งได้3เดือนมันก็กระไรอยู่อืม
12เดือน ใช่เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปปลูกความสูงที่เหลื่อมกันอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บต่างกันอยู่ด้วย
แล้วความสูงที่มันยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันต่างกันยังไงครับ
ไม่หรอกครับในการเตรียมดินเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างจากผลไม้ตัวอื่นนะครับ
ครับ อืม
เขาก็ค่อนข้างจะโตเร็วเพราะฉะนั้นก็
ครับ
จะเน้นในเรื่องของปุ๋ยคอกเป็นหลัก
อ๋อเน้นปุ๋ยคอก
ใช่ครับแต่อะโวคาโดเองเนี่ยเราพัฒนาสายพันธุ์ในเรื่องของการเสียบยอดมากกว่า
อืมๆทำไมอะครับพี่
ก็เพื่อให้เขายังคงสภาพพันธุ์ดั้งเดิมของเขานะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่เมล็ดไปปลูกเนี่ยมันก็จะกลายพันธุ์
อ๋อเมล็ดมักจะกลายพันธุ์อะฮะ
ใช่ดังนั้นเราก็เลยเอายอดไปเปลี่ยน
อือฮึ
แล้วก็ไปปลูกในพื้นที่ที่ต่างกันก็ มันจะแตกต่างในเรื่องของการออกผลที่เลทไปอะครับ
อ๋อครับ
แต่ในการเตรียมพื้นที่นั้นมันต้องเตรียมเหมือนกันหมด
อืม
ทั้งความสูงที่ไล่ระดับไปเนี่ย
ครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือเรามีการเสียบ
ใช่ครับในสวนผมเองเนี่ยผมก็พยายามพัฒนาในการเสียบที่แตกต่างไปจากเดิมที่เราเคยเสียบหมายถึงว่าเพาะต้นกล้ามา
ครับ
6-7 เดือน
อืมๆๆๆ
7 เดือนแล้วค่อยมานั่งเสียบ
อืม ครับ
อันนั้นจะใช้ไม่ได้กับอะโวคาโด
ครับ
เพราะอะโวคาโดเนี่ยเขาต้องเสียบหลังจากที่เขาเพาะเมล็ดมาได้ประมาณ2เดือน
อืม
แดงๆอยู่อันนี้คือเป็นเทคนิคของนิวซีแลนด์นะครับ
อือฮึ ครับผม
พอดีเราได้เทคนิคจากนิวซีแลนด์มา
แล้วมันใช้ได้ดีกับที่
มันใช้ได้ดีครับเพราะว่าหลังจากที่เราเพาะเมล็ด2เดือนแล้วเสียบอนุบาลอีก2เดือน
ครับ
ก็จะประมาณ 4-5 เดือนเนี่ย
อืมๆๆ
รากเขายังไม่ขดเวลาไปปลูกก็โตเร็วมาก
อืม ครับแล้วความรู้ดีๆแบบนี้ครับพอพี่วรเชษฐ์ทดสอบจนได้ผลออกมาค่อนข้างพอใจก็ไปสอนหรือว่าบอกเครือข่ายในพื้นที่ด้วยไหมครับ
ครับ ส่วนใหญ่ผมเปิดให้คนมาเข้ามาดูเข้ามาอบรมเปิดด้วยครับคือเปิดฟรีนะครับเข้ามาเรียนรู้2เมื่อก่อนผมหาข้อมูลก็ค่อนข้างจะยาก
อ๋อเปิดด้วยโอเคเป็นศูนย์เรียนรู้อืมฟรีเลย ใช่ที่โทรศัพท์ไปนิวซีแลนด์ <laughs> เออๆ
ใช่ก็เลยว่าเอ้ยตอนนี้เรามีความรู้แล้วเราทำแบบนี้มันได้ผล เราก็จะลงในช่องออนไลน์ให้
ครับผม
คนเข้าไปดูได้เลยครับดูได้ฟรีเลยไม่ได้มีโฆษณาคั่นนะครับ
อืม เอ
<laughs>
อคือไม่ได้ทำเป็น
เพราะว่า
commercial ไม่ได้ทำเป็นการพาณิชย์เลย
ใช่ใช่ เราทำเพื่อให้ความรู้อย่างเดียวครับ
ทำเพื่อให้ความรู้อย่างเดียว ก็สามารถที่จะเปิดดูช่องนี้ได้
เปิดดูช่องนี้ได้เลยครับ
อืมก็จะเห็น
เป็นช่อง YouTube Google ไป
อืม
search ได้เลยครับสวนวังพลากร
อ่า
ก็จะเจอ
นะครับก็เจอ
ก็มีวิธีการต่างๆให้ในนั้น
อืม
เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับอาจจะใช้ไม่ได้กันในบางพื้นที่แต่ว่าก็ลองไปประยุกต์ใช้ดู
ครับ อืมทีนี้เรื่องของความต้องการเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าคนในยุคปัจจุบันต้องการอยากกินอะโวคาโดนะครับมีเท่าไหร่ก็หาซื้อกันเห็นบอกขายดีมากไปเจาะตลาดช่องทางให้กับผู้บริโภคยังไงบ้างครับ
คือแรกๆเนี่ยคือตลาดในเมืองไทยเราค่อนข้างจะแคบเรื่องอะโวคาโดแต่ว่าด้วยสื่อโซเชียลที่มันไวมาก
ครับ อืม
ตอนนี้ก็คือคนเริ่มรู้แล้วแหละว่าอะโวคาโดมันคืออะไร
ครับ
ดังนั้นคือขายง่ายมากครับตอนนี้
อือฮึ
พ่อค้าแม่ค้าที่เราสร้างมาตั้งแต่ต้นๆ
ครับ
ตอนนี้ก็โอ้โหเป็นที่ต้องการเขามาขอเพิ่มออเดอร์ทุกปี
อ่า
แต่เรายังมีไม่พอเราเลยถึงเพิ่ม contact เราเข้าไปตลาดห้างก็เข้ามาครับ
ครับ พี่โอเช่ถามแบบนี้ครับว่าการเตรียมความพร้อมทั้งหมดเพื่อให้เข้าสู่วัยเกษียณวัยบั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ยพี่เตรียมความพร้อมมานานพอสมควรลองผิดลองถูกจนได้ผลผลิตที่มันเยอะประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถสร้างเป็นเครือข่ายโดยพี่สามารถแก้ปัญหาให้พวกเขาได้ด้วยตรงนี้ทั้งหมดมันคือต้นทุนที่ทำให้พี่มีความสุขแค่ไหน
ก็ผมเตรียมไว้แล้วล่ะครับนี่แหละครับอยู่กับอะโวคาโดที่ไม่ใช้สารเคมีน้อยมาก
อืม อืม
แล้วก็ผมก็เตรียมความพร้อมไว้เกษียณเลยครับรอเก็บลูกอย่างเดียวตอนนี้
ครับ ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ ทำแล้วมีความสุขกับอยู่กับต้นไม้สองมีรายได้ที่เข้ามาแบบโอเคเลย
อืม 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 ครับก็เป็นต้นทุนที่มาได้อย่างถูกทางแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนอกจากผลผลิตที่เกิดขึ้นในส่วนของตัวเองที่เป็นผลอะโวคาโดแท้ๆแล้วเนี่ยผลผลิตอีกส่วนหนึ่งก็คือความสุขที่เกิดขึ้นสำหรับคนในชุมชนแล้วก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจให้ยั่งยืนครับให้กับคนในชุมชนไปด้วยพร้อมกันแปลว่าไม่ได้โตเดี่ยวแต่โตกันทั้งสังคมและนี่คือความยั่งยืนที่จะเกิดขึ้นนะครับกับสังคมที่นี่ที่อำเภอพบพระโดยเฉพาะมาจากศูนย์วังพลากรที่นี่ของพี่วรเชษฐ์นั่นเองสุดท้ายอยากให้พี่วรเชษฐ์ช่วยฝากคุณผู้ชมหน่อยใครที่อยู่ในวัยเก๋าอยากจะสร้างแรงบันดาลใจอยากจะมีอาชีพเสริมมีกิจกรรมยามว่างในช่วงบั้นปลายชีวิตอย่างมีความสุขทำยังไงได้บ้างครับ
ผมมองว่าอะโวคาโดก็เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ หนึ่งตัวเลือกที่ น่าจะไปปลูกไว้หลังบ้านเราเองได้เพราะว่าอะโวคาโดเนี่ยเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพอย่างน้อยๆก็ เราเกษียณแล้วเราอยากให้ลูกหลานเลี้ยงดูเราอย่างเดียวเราต้องเลี้ยงตัวเราด้วยอย่างมีความสุขมีต้นไม้ที่มีประโยชน์ต่อเราเช่นอะโวคาโดนะครับเป็นหนึ่งตัวเลือก ที่พวกเรา วัยเกษียณเนี่ยควรจะเอาไป อย่างน้อยกับบำรุงสุขภาพเราละ
ครับนี่ก็ฝากไว้นะครับจากพี่วรเชษฐ์นะครับและเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมมีใจรักในการปลูกต้นไม้หรือว่าอยากทำเกษตรกรรมในช่วงบั้นปลายชีวิตสื่อเดี๋ยวนี้พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมตลอดเวลานะครับเปิดกว้างสักนิดนึงแล้วศึกษาสักหน่อยรวมถึงใช้ passion หรือว่าความรักของเราลงไปกับสิ่งเหล่านั้น ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นทำผมเชื่อว่าความสำเร็จในช่วงบั้นปลายชีวิต ความสุขที่จะกลับคืนมา ให้คุณผู้ชมได้มีความสุขในช่วงบั้นปลายชีวิต ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวจนเกินไปนะครับวันนี้ขอขอบพระคุณครับพี่วรเชษฐ์มากๆที่มาสร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับวัยเก๋าของเราในวันนี้ขอบคุณพี่วรเชษฐ์ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการของวัยเก๋าเล่าอาชีพนะครับกับผมวีรชัยกาญจนทินิวรณ์นะครับเราพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ติดตามต่อครั้งหน้านะครับว่าวัยเก๋าของเราจะเป็นใครอาชีพในการสร้างแรงบันดาลใจจะทำอะไรบ้าง วันนี้พี่วรเชษฐ์ผมวีรชัยรวมถึงทีมงานรายการทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
วัยเก๋าเล่าอาชีพ อยากจะชวนหากเวลามีมากพอ ความสุขเล็กๆเปลี่ยนชีวิต หาเรื่องราวประสบการณ์หลากหลายมุมดาว